รถจอดเข้าซอง พอรถเข้ามาปุ๊บนะ แล้วก็จะเข้าซองนะฮะ มียามคอยโบกมา แล้วก็ปล่อยขึ้นมา แล้วก็ เอาล็อกที่ว่างนะครับ ลงไปข้างล่าง สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ที่ติดตามช่อง seenothing นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมที่จอดรถไฮดรอลิกนะครับ นี่ จอดรถเป็นคอนโด นี่ครับ พอรถเข้ามาเขาก็จะ ขับเข้าไปบริเวณตรงช่องจอดนะครับ ช่องจอดก็จะมี number ครับ
มาดิ แล้วก็เบี่ยงมันหน่อยนึง เมื่อกี้ก็ได้ให้เข้าตรงนี้ติดนี่
เข้าช่อง ที่จอดรถอัตโนมัตินะครับ ที่จอดรถอัตโนมัติ ไปเข้าจอดเขาจะมีบิลนะครับ เขาจะมีใบเสร็จออกมา เสร็จนี่ เข้าซองเรียบร้อยก็จะปิดช่อง แล้วก็จะเลื่อนนะครับ เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปเอาที่จอดรถว่างลงมานะครับ ลงมาตรงพื้นนะครับ เพื่อที่จะให้รถคันอื่น ขึ้นไปจอด นี่ครับ พอลงมาก็เปิด เราก็จะเข้าไปนะ เอาที่ว่างลงไป เอาที่ว่างลงไปให้อยู่ตรง คันแรกครับ หมุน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  รถจอดเข้าซอง พอรถเข้ามาปุ๊บนะ รถก็จะเข้าซองนะฮะ มียามคอยโบกเข้ามานะ แล้วล็อกเบรกมือปุ๊บ พอจากนั้นเหล็กข้างหน้าข้างๆจะขึ้น นี่ฮะ แล้วก็ปล่อยขึ้นมา แล้วก็ เอาล็อกที่ว่างนะครับลงไปข้างล่าง นี่ ที่จอดรถไฮดรอลิก ส่วนที่ว่างก็จะลงไป พอเขาส่องเรียบร้อยนะครับ จะติด จากนั้นก็จะเลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไป ช่องที่ว่างก็จะลงมาบนพื้นนะครับ นี่ ช่องที่ว่างเขาจะลงมาบนพื้นเพื่อที่จะรับ รถ คันใหม่นะครับ ส่วนคันที่จะออกเขาก็จะกดลงมานะครับคันที่จะออกเขาจะก็ เอาบินมานะครับก็จะกดลงมา เนี่ย number ไหนที่จะออกนะครับเขาก็จะ เลื่อนลงมานะครับ
กดแล้วใช่เปล่า กดแล้วใช่เปล่า
number 8จะลงมานะครับก็จะ เขาก็จะกดมันอัตโนมัตินะครับ พอลงมานะครับเจ้าของรถก็จะเข้าไปเอารถนะครับ ลงมาเรียบร้อยนะครับ รถก็จะถอยออกนะครับ นี่ เราก็จะออก
ไปหมดเลยอีก
ประตูก็จะปิดนะครับ
หนูกูก็ตรงปะบาจู
คิวต่อไป รถจะออกคิวต่อไปก็ number 9นะครับ number 9ก็จะ ถอยลงมาครับ นี่ number 9ลง สูงนู่นนะ16 ชั้น น่าจะ8 ชั้นนะ